เอา เจอบั้งไฟตกอีกบ้างหนึ่งแล้วครับ <laughs> เออเข้าเขตชุมชนนะครับ ทางระหว่างบ้านสว่างไปบ้านท่าสำราญนะครับ อันนี้ให้ช่างเอเข้าตรวจสอบ มันคือบั้งไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ช่างเอครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับของของของค่ายไหนไม่รู้ครับเนี่ย
<laughs> ของค่ายไหน
ไม่รู้ค่ายไหนครับผม
อะ
เออ
เมื่อเช้าก็ตกบ้านผมไปบั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ขับรถกลับมาเอ้าเจออีกบั้งหนึ่งอยู่ข้างทางครับ
นี่ของค่ายค่ายอะไรเราไม่รู้ครับเนี่ยแต่มันมีรหัสอยู่ครับผม
เออ เออ มีร้อนร้อนร้อนๆแล้วครับ
ครับผม
บุญบั้งไฟนะครับ จุดขึ้นไปบนฟ้าแต่ลง เรากำหนดทิศทางไม่ได้นะครับ
เออ
เออ แต่ที่สำคัญมันมาตกในเขตชุมชนนะครับ อันนี้เป็น ทางระหว่างบ้านสว่างไปบ้านท่าสำราญนะฮะก่อนจะลงบึงนะครับ อ่า ตกอยู่ข้างทางนะครับ <laughs> โอ้ มีความรู้สึกร้อนๆกับบั้งไฟแล้วครับ <laughs> อ่าก็ต้อง ฝากถึงคณะกรรมการจัดงานนะครับ ปีหน้าช่วยควบคุมนะครับ ให้มีความปลอดภัย กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้มากกว่านี้นะครับ เอ่อถ้ามันตกในที่ชุมชนอย่างนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเออ เออ น่าเป็นบั้งไฟนะครับ ที่จัดที่ หมู่บ้านสว่างวันนี้นะครับอ่า พอจุดแล้วควบคุมทิศทางไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าในเขตชุมชนของเรานะครับ ก็จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยครับ เอ่อช่วงนี้อ่าบ้านนี้ก็โชคดีไปนะครับ ตกไม่โดนอ่าบ้านเรือนนะครับ อ่า แต่มันก็ <laughs> ถ้ามันโดนคนที่ผ่านสัญจรไปมามันก็เป็นอันตรายนะครับนะฝาก ไปถึงคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับอ่าช่วยพิจารณาจุด ความให้ความสำคัญระหว่างความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ